กล้องวงจรปิดไร้สาย 100% รุ่นใหม่จาก IMOU มาพร้อมแบตเตอรี่ในตัว ภาพสี 24 ชั่วโมง คมชัดถึง 4 ล้านพิกเซล บันทึกทั้งภาพและเสียง แถมได้รับรางวัลดีไซน์ 2022 ด้วย มีด้วยกันถึง 2 สี สีขาวและสีดำ มาพร้อมไซเรนและไฟแจ้งเตือนในตัว รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi และ 5G สำหรับใครที่กำลังมองหากล้องวงจรปิดไร้สายพร้อมแบตเตอรี่ในตัว รองรับการเคลื่อนย้ายสะดวกนะคะ รุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์เลย ภาพกลางคืนปรับไปถึง 4 โหมด พร้อมความคมชัดถึง 4 ล้านพิกเซล ชื่อรุ่น Cell 2 4 ล้านพิกเซล IPC B46LP ค่ะ มีด้วยกัน 2 สีแบบนี้เลย แนะนำสำหรับติดตั้งภายในนะคะ หรือว่าติดตั้งพื้นที่ภายนอกที่มีหลังคาค่ะ แถมยังหายห่วงเรื่องการใช้งานนะคะ control ทุกอย่างผ่านแอปพลิเคชัน IMOU Life บนมือถือของคุณได้เลย สั่งการนะคะ การบันทึกแล้วก็รับการแจ้งเตือนได้เลยค่ะ ในกล่องจะมีอุปกรณ์ครบเซตแบบนี้นะคะ พร้อมคู่มือถึง 6 ภาษาค่ะ ที่สำคัญซื้อสินค้ากับ Usupply เรามีเทคนิค support สายตรงให้คำแนะนำได้เลยนะคะ หรือติดต่อผ่านช่องทางที่สั่งซื้อได้เลยค่ะ สินค้ารับประกันศูนย์ไทย 2 ปีเต็มค่ะ แถมตัวกล้องยังรองรับการตรวจจับการเคลื่อนไหวค่ะ รับการแจ้งเตือนนะคะกำหนดพื้นที่ตรวจจับได้ค่ะ เหมาะสำหรับติดตั้งภายในบ้าน ร้านค้า บริษัท หรือติดเพื่อดูแลสัตว์เลี้ยงของคุณที่บ้าน ผู้สูงอายุหรือเด็กค่ะ ตัวกล้องเนี่ยสามารถสนทนาผ่านแอปพลิเคชัน แล้วก็ออกที่กล้องได้นะคะ เพราะว่าตัวกล้องเนี่ย built-in ไมค์และก็ลำโพงค่ะ แบตเตอรี่นะคะมีถึง 6,000 มิลลิแอมป์ค่ะ การบันทึกข้อมูลนะคะรองรับการใส่ micro SD card แล้วก็บันทึกผ่านคลาวด์บนแอปพลิเคชัน IMOU Life ค่ะ ทาง IMOU นะคะได้ออกแบบดีไซน์ให้ตอบโจทย์การใช้งานของยุคสมัยนี้นะคะ ที่ต้องการการเคลื่อนย้ายที่สะดวกค่ะ จะวางบันทึกภายในหรือว่าติดตั้งภายนอกตรงที่มีหลังคาก็ได้เช่นกันค่ะ ดูภาพสดและดูย้อนหลัง บันทึกไฟล์เป็นภาพนิ่งหรือว่าวิดีโอผ่านแอปพลิเคชันได้เลยค่ะ ที่ความคมชัด 4 ล้านพิกเซล รองรับการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตบ้าน 2.4 และ 5G ค่ะ หายห่วงถ้าคุณออกนอกบ้านต้องการดูกล้องเข้ามา แล้วก็มีคนมาส่งของหน้าบ้าน ก็สามารถคุยโต้ตอบระหว่างแอปพลิเคชันบนมือถือของคุณกับตัวกล้องได้เลยค่ะ Built-in Spotlight และไซเรนแจ้งเตือนในตัวค่ะ แถมตอนกลางคืนก็ยังบันทึกเป็นภาพสี สามารถปรับได้ทั้ง 4 โหมดค่ะ สนใจสินค้าติดต่อบริษัท Usupply หรือร้านไอสมาร์ทบ้านหม้อได้เลยค่ะ